ค่ะเจนทำสำนึกดีค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้นะคะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ พาพี่น้องจิตอาสามาขนต้นกล้าที่แปลงเมตตาค่ะ จะเอาไปปลูกนะคะ
ไปจอดรถไปอีกคันก็ได้ไหมป่า
ตรงนี้เป็นโรงเรือนอภิบาลต้นกล้าที่เพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อวานนะคะ แล้วก็เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยค่ะ ปรากฏว่าต้นกล้าเราก็อยู่ดีมีสุขนะคะ อย่างโรงอภิบาลต้นกล้าที่เรา ตั้งเสาด้วยต้นไผ่ที่มีนะคะ แล้วก็มุงด้วยสแลมชั้นเดียว สามารถที่จะป้องกันฝนตกหนักเมื่อคืนให้กับต้นกล้าได้อย่างดีเลยค่ะ
จะไปไม่กันเท่าไหร่
เผลอๆจะพอนะคะ
เพราะเขาจะพอ
เอาไป
กันก่อนไปปลูกกัน
ขึ้นรถกันค่ะ
แม่
ก่อน
ป้า
เอามาตั้งก่อนจะได้ประหยัดแรง
ถึงแล้วค่ะ
เนี่ยต่อกันไปจะได้ประหยัดแรง
เตรียม ขน
เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อนวางก่อน
ต้นกล้าต่อกัน
เอาลงมาก่อนวางก่อน
ไปที่แปลงนะคะ
นะ ได้เอาตะกร้าไปเอาแล้วไปเอาที่ศีลด้วย ศีลสองมันมี พยาที่เบาจะไปปลูกที่ศีลสองเดี๋ยวเอามาที่นี่นะ
เป็นสอง
ที่หนึ่ง
เอาเด็ดหักไปกองไว้แล้วเหรอ
หักแล้วไป หักไปเรียบร้อย ไม่เอา เดี๋ยวมายกมาเดี๋ยวมาเอาของไว้ก่อน
รับสมัครเจ้าหน้าที่เก็บเคลื่อนที่
ยกมาหมดแล้วยา
คนเดียว
หมดแล้วครับ
ได้ เราจะอ๋อจบมัน
ลองไปด้วยกันพร้อมกันทั้งหมดเลยเนี่ยแถวแปลงด้านล่างเนี่ยเยอะนะ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าใส่อะไรอะไรเอาเหลือตะกร้าไว้ใส่นั่นหน่อยเด้อ เหลือตะกร้าไว้ใส่นั่นหน่อย
มีพลาสติกกับไวนิลค่ะอาจารย์
เอาไว้นิ้วหนักหนักหนัก
เออไม่ใช่ไวนิลฟ้าขาวค่ะ
ฟ้าขาวพอได้ เดี๋ยวไปมีตะกร้าบ้างบางส่วน โอเค เอาไปช่วยกันไป ทำเหมือนเมื่อเช้าทำเหมือนเมื่อเช้าไป
ค่ะ ไปทำเนินพอเพียงกันต่อค่ะ
ดำเนินพอเพียง ทำเหมือนเมื่อเช้าไปเอาอินทรีย์วัตถุมากองเดี๋ยวอาจารย์จะขุดตรงนี้ เราจะขุดหลุม
ค่ะ
เอามากองนี่ห่าง2 เมตร1ตะกร้า1ตะกร้า1กอง1ตะกร้า1กอง
ตกลงค่ะอาจารย์
2 เมตร2 เมตร
ตรงนี้มีอยู่
นี่ค่ะเนินพอเพียงที่เราทำไว้เมื่อเช้านี้นะคะ ก็
ไป
ที่เรียกว่าเนินเพราะว่าไม่ได้ขุดเป็นหลุมค่ะ
ผม
<laughs> ทำเป็นเนินขึ้นมา
ช่วยกัน
ด้านล่างก็เป็นอินทรีย์วัตถุที่เกี่ยวออกจากแถวๆนี้ค่ะ เป็นต้นพืชที่โตเร็ว ต้นพืชที่รู้จักไม่รู้จักใช้ได้หมดค่ะ ที่โตเร็วๆนะคะ แถวนี้ก็จะมี อะไรบ้าง
ครับอยู่ฝั่งไหนก็เอา
ปืนนกไส้ค่ะ ปืนนกไส้ตู้ตี้เยอะมากเลยค่ะ
แปลง
แถวนี้ก็เกี่ยวๆมาแล้วก็เอามากองๆไว้ที่พื้นนะคะ พูนๆมาแล้วก็
กลับไปก็
พูนดินขึ้นมากบนะคะ ก็เลยขึ้นมาเป็นเนินแบบนี้นะคะ แล้วขุดเป็นหลุม
นี่จะเอาหญ้าไป
แครอทแครอท
เนี่ยค่ะ นี่เราปลูก
นี่แครอทข้างล่างเทียบเลย
มะละกอค่ะ
พวก
เดี๋ยววันนี้เราทำเนินพอเพียงกันต่อนะคะ ตรงนี้เป็นเนินพอเพียงที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
คนจริงๆเลย
ก็ใส่อินทรีย์วัตถุไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็
ต้องบอกว่าแจกแจกแจก
มี
สงสัยจะได้แจกรับรอง
แหนแดงด้วย นะคะ พี่น้องก็ ไปเก็บแหนแดงมาตั้งเอาไว้ให้นะคะ เอาไว้ ใส่ในหลุม ที่เราปลูกผักนะคะ นอกจากก้นหลุมที่พูนๆขึ้นมา ก็เป็นอินทรีย์วัตถุกองอยู่ข้างล่างจำนวนมากแล้วนะคะ ก็ยังมีแหนแดงเพิ่มมาอีกด้วยค่ะ เนี่ยค่ะท่านอาจารย์หมอเขียวก็ให้เราหาอินทรีย์วัตถุที่อยู่ใกล้ๆ แถวๆนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยป่านะคะ หรือว่าพืชที่โตเร็ว นอกจากจะได้อินทรีย์วัตถุมาใช้แล้วนะคะ ยังเป็นการ กำจัด เพื่อนพืชหรือวัชพืชด้วยนะคะ ก็ทำให้ ต้นพืชของเราไม่ถูกรบกวนนะคะ เพราะว่าวัชพืชบางอย่างเช่นตู้ตี้นะคะ ถ้าไม่ถกหรือว่ารื้อออกมาเขาก็จะพันอย่างเช่นพันต้นข้าวโพดนะคะ พันพืชผักของเราอาจจะเสียหายได้นะคะ ก็ได้แก้ไขตรงนี้แล้วก็ยังสามารถนำ มาใช้ประโยชน์นะคะ เป็นอินทรีย์วัตถุได้อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ไปทำหลุมพอเพียงกันค่ะ ตรงนี้คือแปลงที่เราจะทำหลุมพอเพียงกันต่อนะคะ สังเกตด้านข้างตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหโรงปุ๋ยของเราค่ะ โรงปุ๋ยธรรมชาติ ไม่ต้องใช้สารเคมีค่ะ ฟรี ใช้แต่แรงอย่างเดียว ได้ออกแรงก็แข็งแรง ได้ปุ๋ยฟรีด้วยค่ะ ค่ะ ผักที่เราจะปลูกนะคะ อันนี้ค่ะ มะเขือเปราะค่ะ แล้วก็มี ผักกาดนกนะคะ มีนู่นค่ะ มะละกอค่ะ มะละกอเราจะปลูกไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาพืชอื่นๆ ปลูกเป็น3เส้า4เส้ารอบๆค่ะ ก่อนจะปลูกก็ใส่หนูแดงไปที่ก้นหลุมก่อน ตรงนี้เป็นหอมสปริงค่ะ มะเขือเทศค่ะ
แล้วนะคะปลูกอะไรเอ่ย ปิ้ง
หอมสปริงอยู่ มีการสปริงตัวด้วยนะคะ ตากล้องสปริงไม่ทัน หอมสปริงค่ะสปริงได้อย่างรวดเร็วเลย
ทำไม
อันนี้ค่ะวิธีการปลูกหอมสปริงนะคะ
ลักษณะของหอมสปริงนะคะ ต้นเล็ก
คืออันนี้เอามาจากต่างประเทศค่ะพี่น้องจิตอาสาเอามาให้นะคะ ก็จะทดลองปลูกดู
อืม
ว่ามันจะขึ้นไหมค่ะ
อืมค่ะ
สปริง เราสามารถปลูกได้ รอบๆนะคะ
ก็ทดลองเอาหอมสปริงจากต่างประเทศมาปลูกที่ภูผาฟ้าน้ำดูนะคะว่าปลูกได้หรือไม่ได้ ท่านอาจารย์หมอเขียวก็นำพานำพืชผักหลายๆชนิดมาปลูกค่ะ ตรงไหนปลูก ได้ก็ได้กินค่ะ ปลูกไม่ได้ก็ได้เป็นปุ๋ยค่ะ เราก็จะได้ความรู้ได้ปัญญาเพิ่มนะคะ ว่าพืชชนิด ไหน ถูกกันกับพื้นที่ไหน แล้วก็ถูกกับฤดูกาลไหนค่ะ
ปลูกหอมนะ
แล้วก็ถ้าเราหาประโยชน์ได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรไม่ดีนะคะ ไม่มีอะไรไม่มีข้อดี
เดี๋ยวอาจารย์อยู่ต้องไปจับนะ
ค่ะ ตอนนี้พี่น้องก็ เริ่ม ทำเนินพอเพียงหรือว่าแปลงผักเรา กันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างบ้างแล้วค่ะ ก็ จะเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลก็ได้นะคะ ส่วนที่ นูนๆสูงๆก็เป็นโคกค่ะ ไว้ปลูกพืชที่ไม่ต้องการน้ำมาก ส่วนที่เตี้ยๆก็เป็นพืชที่ต้องการน้ำมากหน่อย แล้วก็ ร่องรอบๆนี้นะคะ เราปล่อยน้ำเข้ามาก็สามารถที่จะปลูกข้าวได้ด้วยค่ะ
พริก มะเขือขิงข่าตาไคร้ เราไม่ต้องไป ซื้อที่ตลาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดเก็บมาใส่ถาดเอาไว้กินเอาไว้กิน เลือกเด็ดเอาตามชอบใจ อยากได้ก็ไปสวนครัวกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวจะกินแกงเผ็ด
อันนี้ค่ะเป็นหลุมที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ ด้านล่างเราจะใส่อินทรีย์วัตถุไว้เยอะๆๆๆๆเลยค่ะ เพราะว่าปุ๋ยฟรีค่ะ นี่ค่ะ เกี่ยวมาจากข้างทาง นี่ค่ะ มากองไว้ค่ะ ขุดดินกลบ ง่ายมากเลยค่ะ ขุดพูนๆขึ้นมาค่ะ ก็ รูปทรงนี่ไม่ต้องมีการขึงเชือก ไม่ต้องมีการวัดนะคะ แล้วแต่พี่น้องแต่ละท่านแต่ละท่านเลยค่ะ วงกลมก็ได้สี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ แต่ถ้าทำแปลงขนาดกว้างสักหน่อย ก็จะมีพื้นที่สำหรับปลูกพืชได้หลายชนิดนะคะ แล้วก็ร่องรอบๆก็ อาจารย์หมอเขียวก็ว่าหน้าฝนจะมาปลูกข้าวนะคะ
หนูตัดรอบก่อนอาจารย์ อันนี้ไม่แตะตรงไหนอาจารย์ต้องสวนได้
อันนี้แผนกขน
มันมากับ
อินทรีย์วัตถุนะคะ
หนูเลย แล้วพี่บอกว่าเถียงแม่ก็ได้ อาจารย์สวนเมื่อกี้
แล้ว
พลังจิตมันแรงค่ะอาจารย์
กำลังเรื่องธรรมะ
มันรับคลื่นเร็วไปหน่อย
คิดอยู่ในใจนะเราก็ กำลังจะชักดาบฟันคอ
แต่เอาตัวรอดก่อน
ชักดาบฟันคอ ตัวอยาก
อาจารย์ไม่ได้เจตนาส่งคลื่นมาบอกแต่มันรู้สึกมาถึงเรา มันรับได้
อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ค่ะ
ผลมากชอบอ่ะ
ได้
ค่ะ ทำงานกันไปก็ล้างกิเลสกันไปด้วยนะคะ
ขึ้นแล้ว
คนนี้คือป่วย
ผู้ป่วย
ก็เคยทำงานอยู่คนเดียวครับ
ฮะเจอยู่คนเดียวเหรอครับ ทำไมอ่ะไม่ไปช่วยอ่ะ
ค่ะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ตรงนี้เป็นแผนกหาอินทรีย์วัตถุค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนพืชตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ พี่น้องก็ระดมกัน เกี่ยว เพื่อนพืชนะคะ มาทำเป็นอินทรีย์วัตถุค่ะ นำไปส่งที่ แปลง เพื่อให้พี่น้องทำเนินพอเพียงสำหรับปลูกผักค่ะ
ก่อนนี้บางคนก็มีเครื่องอยู่ใช่ไหมเกลือตอนไหนอะไรเงี้ยเราไม่หรอกเราเอาผัดผักเอาผักที่ผัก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 ก่อนเอาข้าวใส่เข้าไปคลุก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 เสร็จ เอาเกลือหยอดเข้าไปลุกลุกลุกพอเอามานั่งกิน อร่อยอย่างนี้ ใช่ชมตัวเองทุกวันเลยมันคือทำได้อย่างนี้
เหมือนกันเลย
งงอ่ะ
นี่ค่ะ เราก็ทำกสิกรรมไร้สารพิษกันง่ายๆอย่างนี้นะคะ ปุ๋ยก็ฟรีค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์
อยากได้เจอไม่เคยเจอ
แปลงก็ฟรีค่ะ ขุดเอาเองค่ะ ไม่ต้องจ้างแรงงาน
ลองดูดามดู
นี่ค่ะ แล้วก็ ต้นกล้าที่ปลูกนี่เราก็เพาะกันเองนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็เพาะค่ะ ก็มีโรงอภิบาลต้นกล้าด้วยค่ะ ก็พึ่งตนเองตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ
มันต้องมีแบบ เนินพอเพียง
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี
เท่ไหม เท่น่าจะว่าโหเท่มีคุณค่าที่มันเท่เพราะมันมีคุณค่า ถ้ามันไม่มีคุณค่ามันยังไม่เท่เลย ทำมาแบบนั้นไม่เท่
ตรงนี้เป็น แปลงที่เราปลูกแครอทนะคะ นู่นค่ะ วัชพืชโตท่วมแปลงแครอทของเรานะคะ แต่หลังจากที่เราถอน วัชพืชหรือเพื่อนพืชไปทำปุ๋ยแล้วค่ะ ก็เห็น แครอท สวยงามเต็มแปลงอย่างนี้นะคะ โตแล้วค่ะ ค่ะ พี่น้องก็ ทำเนินพอเพียงกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เกือบเต็มพื้นที่แล้วค่ะ ฝั่งนู้นก็เก็บอินทรีย์วัตถุกันมา ได้เยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ แปลงแครอทนี่ สะอาดสะอ้านโล่งเตียนเลยนะคะ เห็นต้นแครอทโผล่ออกมาค่ะ กำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะ ประโยชน์ก็ได้หลายต่อเลยนะคะ ได้ กำจัดวัชพืชแล้วก็ได้นำมาทำเป็นปุ๋ยด้วยค่ะ พี่น้องเก็บไล่ไปถึงหัวแปลงส่วน ด้านนู้นแล้วนะคะ
บักสีด้านี่นะ อะไร สี่ สี่มุมเมือง
อ่ะคะ กินข้าวผักถั่วทำไมแรงเยอะเหลือเกินคะ
เขาเรียกว่าพลังแห่งความเนกขัมมะค่ะ เนกขัมมะในการเข้าใจประโยชน์
ค่ะ
ของการที่จะ ปลูกอยู่ปลูกกินแล้วให้เกิดผลประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็ประเทศชาติยิ่งในยุคนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งต้องเอื้อเฟื้อ เกื้อกูลกันด้วยน้ำใจ แต่ว่าสิ่งที่เราแสดงออกได้ก็คือ ภูมิปัญญาอย่างเรียบง่ายที่ได้ทำตามครูบาอาจารย์แล้วก็นักปราชญ์ผู้มีความรู้เนี่ยค่ะ ทำให้เราสื่อออกไป ให้ประชาชนได้รับรู้ตรงนี้
อืม
สำคัญที่สุดเพราะว่า มันไม่มีทางออกแล้วนอกจากพี่น้องที่จะรับบุญกุศลได้ทางสื่ออย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่าเราติดต่อกันไม่ได้
ค่ะ
นี่คือน้ำใจพลังแรงกายแรงปัญญาที่เราทุ่มเทส่งออกไปจนถึงทะลุจิตวิญญาณพี่น้องทางบ้านค่ะ
อืม อืม <laughs> ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะสู้ๆนะคะพี่น้องทุกท่านค่ะวันนี้มารีก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะคะสู้ๆ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
สู้ๆค่ะ
ค่ะ <chuckles> สาธุค่ะ